Everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram ทันท่านนะคะเซอร์ไพรส์นี่นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ของ Bai Buriram นะคะ หน้าตาก็จะโอ้ยน่ากินโพดโพอย่างนี้นะคะ เพื่อนเนาะมาเดินนะคะ มาจอยกันนะคะไผไม่มีอะไรกินนะคะ กุ้งตัวใหญ่ ๆ นะคะ เพื่อนเนาะอันอันทำสไตล์ใครสไตล์มันนะคะเนาะเราชอบแบบนี้เราทำแบบนี้นะคะ จัดไปนะคะ อันใส่ขิงหลายๆ มันจะได้หอมห่วยๆนะคะ ไม่มีขึ้นฉ่ายเราก็ใส่แต่ต้นหอมก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ว่าแล้วนะคะ ว่าแล้วก็มากินกันเลยนะคะ มาเด้อมาเด้อนะคะ มาเด้อหยุดเลย นี่นะคะเพื่อน เรามาซอยกันเลยนะคะ อ่าสุกจากหม้อนะคะ สดจากเตานะคะนี่โอ้ยมันร้อนนะคะ สดจากเตาพี่น้อง อบวุ้นเส้นสดจากเตารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ วุ้นเส้นนุ่มมากนะ อืม อืม แซ่บ อืม จิตจาดแซ่บโพดโพนะคะ ใครไม่มีอะไรกินนะคะโอ้ยห้อน มันเพิ่งเออมันเพิ่งไปนะมันเพิ่งสุกนะคะ กุ้งผ่าหลังแล้วนะ เพื่อนๆ กุ้งพี่ใบผ่าหลังหมดแล้วเนาะเราเราแกะแต่เปลือกท่อนบนนี่เราเราสามารถอ่าน ผ่าแล้วก็จกเอาไส้มันออกมาได้นะคะขี้มันนะคะอืม อืม แบบ หอมน้ำมัน olive oil นะคะหอมน้ำมันมะกอกเนาะ สูตรง่ายๆ กุ้งอบวุ้นเส้นไม่ยากเลยนะคะสูตรง่ายๆนะคะ บ่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายเพื่อนกิน ทำกินเองที่บ้านครอบครัวใหญ่ๆอร่อย นี่ ถ้าจะให้ดีนั่นเพื่อน เราหมักหมูสามชั้นไว้ก่อนนะคะเพื่อน หมักหมูสามชั้นกับกระเทียมพริกไทยไว้ก่อนเนาะกับซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยเนาะเพื่อน เพื่อให้หมูมันนุ่มนะเพื่อน พอเรามาทำแบบนี้นะคะ มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อเยอะนะคะ แต่แต่อย่างนี้ก็โอเคนะเพื่อนมันไม่ถึงกับว่า perfect นะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ได้อยู่นะคะ อืม นี่น้องนี้ก็มากิน กุ้งอบวุ้นเส้นให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะกินต่อนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ถ้าใครชอบอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ love ๆด้วยเด้อพี่น้องนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ กินแซ่บๆให้เบิ่งในการต่อไปนะคะ วันนี้ต้องอ่านขอลาไปก่อนละเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย